สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าต้องสั่งสอน พลโทพงศกรหนุนสสก้าวไกลสวนหนุ่มที่เมาและลวนลามผู้หญิง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ พลโทพงศกรรอดชมพูซึ่งเคยเป็นกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ พลโทพงศกรเนี่ยได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็น กรณีสสพรรคก้าวไกลมีเรื่องทะเลาะวิวาทในร้านอาหาร พลโทพงศกรบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมดูคลิปแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าผู้หญิงจะเป็นคนสนิทหรือผู้ร่วมงานก็ตาม ถ้าเกิดมีขี้เมามาลวนลามแล้วก็ใช้กำลังทำร้ายทั้งผู้หญิงและตัวผมด้วยเนี่ย ผมก็จำเป็นแล้วครับจะต้องมีการสั่งสอนกันบ้าง จากการป้องกันตัวอาจจะเปลี่ยนเป็นการทะเลาะวิวาทก็ยอมครับหรืออาจจะหนักกว่าที่เห็นก็ได้นะครับเพราะว่าต้องจุดสำคัญเท่านั้นแหละครับ